สบายดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้น้อยทีเคสิมาเฮ็ดเฝอน้ำตกเนาะ เฝอน้ำตกกินพี่น้อง มา มาตามมา มาเบิ่งนำกันว่าน้อยทีเคสิเฮ็ดแนวใด บ่ยอมไปซื้อเนาะ เฮ็ดเองกินเองเด้อ มื้อนี้อากาศหนาวเหมาะกับการกินเฝอเนาะ กินเฝอแล้วกินก๋วยเตี๋ยว นี่คือการต้มน้ำซุปเนาะ ต้มน้ำซุป ต้มน้ำซุป เฮ็ดกินเองเนาะ เฮ็ดกินเอง อันนี้ต้มน้ำซุป อันนี้คือเตรียมหอม เตรียมผักกินกับไว้เนาะ โตนี้สิเป็นน้ำแจ่วสุกี้เนาะ กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ เฮ็ดเองอีกโตนี้เนาะ เอาออกมาจากตู้เย็นกี้นี่เนาะ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็สิมีผงฟ้าไทยเนาะ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นเนาะ สิเอาผงโตนี้ใส่ สิบ่ได้ใช้ต้มกระดูกเนาะ มีแต่ต้มเนื้อเฉยๆ เนาะ ผงฟ้าไทยเป็นรสชาติที่อร่อยสำหรับ รสชาติที่แซ่บสำหรับน้อยทีเค ก็มีน้ำตาล น้ำตาลทราย ผงนัวเนาะ กับคานอ ส่ำนี้พี่น้อง ส่ำนี้ก็พอแล้ว กับผักกินกับ กับผักชีลาว หรือผักหอมป้อม แล้วก็มีถั่วฝักยาวเนาะ พริกขี้หนูเนาะ อันนี้มะเขือเทศเนาะ แล้วก็มีผักกาดขาวเนาะ มากกะถิ่มลง เอาลงใส่เนาะ ขาดบ่ได้ก็คือแจ่วสุกี้เฮ็ดเอง กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ กินกับก๋วยเตี๋ยว ตามมานำกัน หน้าตามันสิออกแนวใด อันนี้น้ำซุปกำลังฟดได้ที่เนาะ ตัวนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวที่น้อยเตรียมไว้เนาะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเฝอ เส้นเฝอ น้ำซุปกำลังฟดเนาะ อันนี้เตรียมเอาเครื่องปรุงลงเรียบร้อยแล้วเนาะ หอมเด้พี่น้องเนาะ เอาเครื่องปรุงลงด้วย เอาผงนัว เอาคนอร์ แล้วก็น้ำตาลเนาะ ผงฟ้าไทยเนาะ รสน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปลงหน่อยหนึ่ง เวลาเฮากินเฮาจึงใส่อีกให้มันเข้มข้นกว่านี้เนาะ อันนี้หอมเด้พี่น้อง หอม เดี๋ยวเบิ่งน้ำมันก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะ น้ำฟดกำลังได้ที่เนาะ น้ำฟดกำลังได้ที่ แล้วเฮามาเบิ่งนำกันว่า หน้าตาก๋วยเตี๋ยวน้อยทำเองเนาะ สูตรฟ้าไทยเนาะ น้ำตกเนาะ น้ำตก ປຸງສຳเร็จ ก๋วยเตี๋ยวปรุงสำเร็จจากฝีมือของน้อยทีเค มาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใด สำเร็จแล้วพี่น้อง นี่หน้าตาของเฝอที่น้อยทำเองเนาะ เฝองัว เฝองัวเนาะ เฝอเนื้องัว สูตรอาน้อยทำเองกินเองเนาะ ถือว่าบ่แพ้ไผพี่น้อง ยังบ่ได้ซิมก็หอม หอมกุ้ยๆ ใส่ดังแล้วเนาะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฝอน้อยทำเองด้วยมือเนาะ ใช้ด้วยผงผ้าไทยเนาะ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปผงผ้าไทยเนาะ หน้าตาออกมาคือแนวนี้ สำเร็จลงด้วยดีพี่น้องเนาะ สำเร็จลงดีแล้วด้วยดี พร้อมที่จะเสิร์ฟออกไปรับประทาน หรือว่าพร้อมที่จะเสิร์ฟออกไปกินได้แล้วพี่น้อง กะสิประมาณนี้เนาะ กะเกือบเต็มถ้วยเนาะ คนเดียว คนเดียว อาหารเช้าของวันที่ 19 มา มาพี่น้อง พร้อมที่จะเสิร์ฟกินได้แล้ว รับประทานได้แล้วเนาะ มา มา มากินนำกันพี่น้องเนาะ อันนี้หน้าตาออกมาประมาณนี้ พอสิกินได้อยู่บ่เนาะ เนาะ พอสิกินได้อยู่บ่เนาะ หน้าตาออกมาคือประมาณนี้เนาะ ก๋วยเตี๋ยวสูตรน้ำตกผงผ้าไทยเนาะ สูตรเด็ดของน้อยทีเคมักที่สุดก็คือผงผ้าไทย มาเด้อ มาเด้อ เฝอเนื้องัวเนาะ จากสูตรที่ว่าบ่มีไผฮู้ <laughs> ว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ ก็มาเฮ็ดพอแต่ส่ำนี้กินเองพี่น้องเนาะ กินเอง อันนี้ก็คือผักเนาะ ก็คือผัก ก็มีกะปิเนาะ มีพริกขี้หนู มีถั่วฝักยาว มีหมากเล่นเนาะ แล้วก็มีหอมป้อม คือผักชีลาว อันนี้ของมักเนาะ สองผักนี่สิบ่ได้กินหลายผักเนาะ น้ำนี่ก็ตุกเดียวนี่พอแล้วเนาะ ตุกเดียวนี่ก็พอแล้วพี่น้อง มา มา มากินนำกันเนาะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวของน้อยทีเคทำด้วยมือเองเนาะ ออกมาสูตรหน้าตาคือแนวนี้ ผักกะสิมาปานนี้ปลูกเองอีก ผักกะบ่ซื้อไผเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พร้อมที่จะรับประทาน พร้อมที่จะกินได้แล้ว มา มา ตามมา ถ้าผู้ใดเนาะ อยากมากินนำน้อย อยากมาทานนำน้อยทีเคเนาะ ว่าแซ่บเนาะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้อยทีเคแน่เด้อ บ๊ายบายพี่น้อง